สวัสดีครับเซลออฟนะครับผมวันนี้ลูกค้านะครับมาพบกับเซลออฟอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ Bestservice นะครับโชว์รูมรถมือ 2 อันดับหนึ่งของประเทศนะครับผมตั้งอยู่บนถนน Srinakarin ปากซอย 48 เดินทางมาง่ายๆนะครับผมถ้าเดินทางมาไม่ถูกนะครับโทรเข้ามาถามได้หรือเข้ามาสอบถามได้ที่ Line แอดเลยนะครับผมของ Bestservice นะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลออฟจะมารีวิวอะไรบ้างนะครับผมคันนี้เลยครับผมที่จอดโชว์อยู่ตรงนี้เป็น Camry นะครับผมไฮบริดนะครับผม ปี 2016 สีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถไม่เป็นนะครับผมดูรถไม่เป็นนะครับก็สามารถมาออกรถที่นี่ได้รถที่นี่นะครับเป็นรถมือเดียวเจ้าของมือเดียวนะครับผมไม่มีตัดต่อเลขไมล์ไม่มีรถน้ำท่วมไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุหนักจะไม่รับเข้ามาขายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ Camry Hybrid คันนี้กันที่ออฟจะรีวิวให้ดูนะครับ Camry Hybrid นะครับผมนี่ด้านหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างมีไฟตัดหมอกโลโก้โตโยต้าพร้อมกับสีฟ้าๆแบบนี้แสดงให้รู้ถึงว่าเป็นรุ่นไฮบริดนะครับ กระจังหน้ารังผึ้งเป็นแบบนี้ระบายความร้อนด้านล่างโฉบเฉี่ยวนะครับผมและยังมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ถัดมาล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นิ้วนะครับนี่สวยๆแบบนี้รถใหม่ๆแบบนี้สัญลักษณ์โลโก้ด้านข้างตัวรถไฮบริดนะครับตัวนี้กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ นี่แล้วก็ตัวตัดขอบประตูด้วยโครเมียมนี่ครับผมที่เปิดประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ตัวเสาอากาศรุ่นนี้จะฝังอยู่ที่กระจกมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังนี่ครับโคมไฟท้ายแบบนี้นะครับมีสีฟ้าๆแสดงให้รู้ว่าโอเคเป็นรุ่นไฮบริดนะครับโลโก้แบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ถอย4จุดนะครับชายล่างเป็นแบบโครเมียม นี่ครับผมเรามาดูภายในกันนะครับภายในนะครับกว้างขวางเก็บของได้สะอาดสะอ้านเลยนะครับ นี่ด้านล่างยังมีในเรื่องของตัวอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็ตัวยางอะไหล่นะครับเดี๋ยวเอาเปิดให้ดูนี่เลยนะครับยางอะไหล่ใหม่ๆยังไม่เคยมีการใช้งานเลยนะครับคุณลูกค้า ภายในนะครับนี่เลยครับผมด้านในนะครับตกแต่งด้วยสีดำลายไม้แล้วก็ตัดกับสีครีมนะครับสวยงามมากๆพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมกับลายไม้มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับหน้าจอจะเป็นสีฟ้ามีให้เลือกโหมดต่างๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Mode EV Mode นะครับสามารถ เลือกเล่นได้เองเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ เครื่องเล่น CD นะครับ เครื่องเสียงจะเป็นแบบ CD MP3 นะครับคุณลูกค้าและตัวนี้มาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับสามารถเลือกได้เลยว่าทางซ้ายเนี่ยต้องการความเย็นเท่าไหร่ความเย็นต้องด้านขวาเนี่ยต้องการความเย็นเท่าไหร่ และที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับเป็นรถผู้บริหารจริงๆซื้อง่ายขายคล่องและนี่เลยครับตัวเบาะ คู่หน้าเลยนะนี่สามารถปรับตัวแอร์ที่เบาะได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพนักที่พิงหลังหรือว่าตัวที่เบาะที่เป็นรูๆแบบนี้เลยครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีแอร์ออกมาทำให้เย็น สบายมากขึ้นเลยครับผมปรับได้ทั้งหมด2ฝั่งเลยครับคุณลูกค้าและตัวนี้เป็นม่านบังแดดหลังเป็นแบบไฟฟ้านะครับพอกดปุ๊บด้านหลังก็จะฟลืดขึ้นมาเลยนะนี่แบบนี้เลย ถัดมาตรงนี้จะเป็นตัว charger โทรศัพท์นะครับผมก็กดปุ่มตัวนี้นี่ครับผมกดปุ่มปุ๊บนี่วางโทรศัพท์ไว้ก็จะชาร์จโทรศัพท์ได้เลยไม่ต้องมาหาสายเสียบอะไรให้มันยุ่งยากช่องเก็บของต่างๆอะไรพวกนี้ก็กว้างขวางสะดวกสบายมากเลยพร้อมกับตัวที่พักแขนเนี่ยยังสไลด์ได้ฟลืดนี่อย่างนี้เลยนี่วางอย่างนี้โอ้โห เฟี้ยวมาก นะครับเบาะด้านข้างนะครับยังสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับนี่ แอร์แบ็กคันนี้นะครับผมมีทั้งหมด 7 จุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าด้านข้างนะครับม่านแอร์แบ็กนะครับผมแล้วก็ที่หัวเข่าด้วยสำหรับตัวนี้นะครับ เบาะยังสามารถ Memory Seat ได้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับผม แล้วสำหรับคันนี้นะครับผมราคาที่เราตั้งขายนะครับอยู่ที่ 859,000 เท่านั้นเองราคารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ1.6 ล้าน 7 ล้าน ลูกค้าเนี่ย save ไปเนี่ยอยู่ประมาณ 800,000 ถึง 900,000 บาทเลยทีเดียวแล้วสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะผ่อนนะครับผมออกรถเนี่ยง่ายๆเลยนะครับใช้เงินออกรถเนี่ยอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลย 9,000 บาทผ่อนต่อเดือนนะครับอยู่ที่ 15,000 บาทไม่เกินจากนี้นะครับคุณลูกค้ารถสวยๆสภาพดีๆไมล์น้อยๆซื้อไปขายต่อก็ยังได้กำไรอยู่เรียนเชิญมีหลายคันเข้ามาเลือกดูได้ไม่อยากได้สีขาวสีดำสีเทาเราจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับผมขอแค่ลูกค้ามีเวลาเข้ามาเราเปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นย้ำอีกครั้งครับ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับคุณลูกค้าเข้ามาได้เลยมีรถให้เลือกมากมายเป็นร้อยคันชอบคันไหนติดต่อเข้ามากิ้งกลางเข้ามาโทรหาออฟโดยตรงก็ได้ที่เบอร์ 0613655624 นะครับสำหรับวันนี้ออฟขอลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันเดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ